เมื่อชายสุดซวยคนนี้ดันไปเจอเข้ากับประตูที่จะพาเขาไปที่ไหนก็ได้ตามที่ใจนึก The Portable Door ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง โปรดีๆแบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ในการสมัคร ใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องมีดิตก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาทไปเลยทุกๆสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ในห้องมืดที่เต็มไปด้วยประตู ชายแก่คนหนึ่งกำลังวิ่งไล่ตามเจ้ามังกรตัวน้อย แต่เมื่อหันกลับไป เขากลับถูกชายอีกคนปิดประตูและขังเขาเอาไว้ ชายแก่ขว้างลูกบอลเวทมนต์ใส่ชายคนนั้น แต่มันกลับไม่ทันซะแล้ว หลายปีต่อมา วันนี้ก็เป็นแค่เช้าธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งในลอนดอน แต่มันกลับกลายเป็นวันที่ซวยแบบสุดๆสำหรับชายที่ชื่อพอล เขาทั้งตื่นสาย พอเผลอนอนเพลิน พอจะรีบแต่งตัวเชือกรองเท้าก็ดันมาขาด เครื่องปิ้งขนมปังเองก็จู่ๆก็พังแบบงงๆ พอลรีบออกไปเพื่อให้ทันสัมภาษณ์งาน พอได้เจอกับชายแปลกหน้าที่ชื่อมอนตี้ระหว่างทาง เขาเข้ามาคุย และบอกว่าตัวเองสาบานได้เลย ว่าเขาเคยเจอกับพอลมาก่อน พอลจำมอนตี้ไม่ได้ เขารีบวิ่งไปต่อให้ทันก่อนที่จะสาย แต่หมาตัวหนึ่งจู่ๆก็ดันมาขโมยผ้าพันคอของเขาไป พอลรีบวิ่งไล่ตามหมาตัวนั้น เขามาเจอเข้ากับประตูประหลาดที่เขียนแปะป้ายไว้สำหรับผู้สมัคร พอเปิดประตูนั้นเข้าไป เขาได้เจอกับของประหลาดมากมายที่อยู่ในนั้น พอได้เจอกับผู้หญิงที่ชื่อโซฟี ดูเหมือนว่าเธอกำลังนั่งรอที่จะสัมภาษณ์ พอเข้าไปนั่งข้างๆเธอ เขาเกรงจนไม่กล้าแม้แต่ที่จะคุยหรือถามอะไร ดูเหมือนว่าพอลจะมาช้าจนพลาดวิดีโอแนะนำของบริษัทไปแล้ว เขาแทบจะไม่รู้อะไรเลยนอกจากชื่อของบริษัท โบชัวที่วางอยู่ข้างๆเองก็ไม่ได้ช่วยอะไร มันมีแต่ข้อความถูกเขียนเอาไว้ ว่าคุณรู้สึกโชคดีหรือเปล่า เสียงหัวเราะของใครบางคนดังขึ้น ชายที่ชื่อแทนเนอร์เดินเข้ามา ผู้สมัครคนก่อนถูกส่งตัวออกไป แทนเนอร์เรียกพอลให้ตามเขามา เขารู้ชื่อของพอลโดยที่ยังไม่ได้ถามหรือมีข้อมูลเลยด้วยซ้ำ แทนเนอร์พาพอลขึ้นไปพบกับเจ้าของบริษัทที่ชื่อเวล และคณะกรรมการคนอื่นๆ เวนสปี จูดี้ และคาซิเมีย คือชื่อของพวกเขา พอลถูกถามคำถามแปลกๆมากมาย เขารู้สึกสนใจรอยแตกบนผนัง ที่เหมือนกับแผนที่ของลอนดอน คณะกรรมการคนอื่นๆมองไม่เห็นมัน แต่เวลซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทกลับรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก แทนเนอร์พาตัวเขาออกไป พอลคิดว่าตัวเองคงจะไม่ได้งานแล้ว บริษัทไม่ได้ถามที่อยู่และเบอร์ของเขา เพื่อติดต่อกลับเลยด้วยซ้ำ พอออกมาจากประตูแล้วก็ถึงกับงง เขาได้เจอกับหมาที่กำลังคาบผ้าพันคอของเขาอยู่ พอกลับมาที่ห้องเลยได้พบกับความซวยรอบใหม่ในทันที จู่ๆ รูเมทของเขาก็ย้ายออกอย่างกระทันหัน พอไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายค่าห้องด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าตอนนั้นเองก็มีมือประหลาดยื่นซองจดหมายเข้ามาผ่านทางช่องของประตู พอรีบเข้าไปดูจดหมายนั้น เขาถึงกับช็อกไปเลย เมื่อรู้ว่าตัวเองผ่านสัมภาษณ์งาน พอมาทำงานในเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยความดีใจ พนักงานต้อนรับที่ชื่อโรซี่ไม่ได้บอกว่างานของเขาคืออะไร แต่มอบแก้วน้ำให้เป็นของขวัญมา แทนเนอร์เข้ามารับตัวพอลและพาเขาไปที่อีกส่วนหนึ่งของบริษัท เขาอธิบายว่าที่นี่คือบริษัททางด้านกฎหมาย จู่ๆแทนเนอร์ก็เริ่มเป็นกังวล เมื่อเห็นแม็กเย็บกระดาษที่ตกอยู่ เขาบอกให้พอลเดินผ่านมันไปอย่างระมัดระวัง แทนเนอร์พาพอลเดินผ่านพื้นที่แปลกๆมากมาย พวกเขาเดินผ่านมาที่สำนักงานแห่งหนึ่ง ที่มีแผนที่ขนาดใหญ่ และคนมากมายที่กำลังโทรศัพท์ และตอนนั้นเองพอลก็ได้เจอเข้ากับมอนตี้ แทนเนอร์กับพอลเดินต่อมาในห้องที่มีพิมพ์ดีและท่อส่งเอกสารมากมาย พอถามว่าที่นี่มันคืออะไรกันแน่ แต่เทนเนอร์ก็ไม่ได้ตอบอะไร เขาพาพอลไปส่งที่ห้องทำงานชั้นในสุด โซฟีเองก็อยู่ที่นั่น พอถามด้วยความมึนงงว่าทั้งหมดนี่มันคืออะไรกันแน่ มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างเข้ามาในห้อง มันคือเจ้ามังกรตัวน้อย แต่พอมองดีๆแล้ว พอลก็พบว่ามันก็เป็นแค่หนูตัวเล็กๆตัวหนึ่ง โรซี่เข้ามาและมอบแผนที่จำนวนหนึ่งไว้ให้พอลกับโซฟี งานของพวกเขาในวันนี้คือการค้นหาพื้นที่ที่มีแร่บ็อกไซต์อยู่ พอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะรู้ได้ยังไงว่าแร่นั่นมันอยู่ตรงไหน เขากับโซฟีนั่งตรวจสอบแผนที่นั้นด้วยกันจนเที่ยง ถึงเวลาพักเที่ยง โซฟีเดินลงมาเพื่อหากาแฟดื่ม พอลคิดว่ามันแปลกเพราะเมื่อกี้โซฟียังพูดอยู่เลยว่าเธอไม่ชอบดื่มกาแฟ จูดี้นำทางพนักงานใหม่ทั้งสองคนไปที่สวนสาธารณะ มีมือประหลาดโผล่มา และโยนกล่องใส่เอกสารมาให้จูดี้ เธอบอกโซฟีถึงผู้หญิงที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ หน้าที่ของโซฟีคือการส่งสัญญาณเมื่อเธอคนนั้นอ่านถึงช่วงที่ตัวละครโดดลงไปในน้ำพุ โซฟีถามจูดี้ว่าเธอจะรู้ได้ยังไง ซึ่งจูดี้ก็บอกให้เธอไปแอบอยู่ที่พุ่มไม้และคอยสังเกตผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ โซฟีเริ่มตั้งสมาธิ เธอถึงกับงงไปเลย เมื่อพบว่าตัวเองสามารถมองเห็น และได้ยินสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังอ่านและมองอยู่ได้ โซฟีส่งสัญญาณให้จูดี้ทันที ที่เธอคนนั้นอ่านถึงช่วงที่จูดี้บอก จูดี้ขยับนิ้ว และทำให้ชายที่นั่งอยู่ข้างน้ำพุเอนหลังตกลงไป ผู้หญิงที่อ่านหนังสืออยู่รีบเข้าไปช่วยชายคนนั้น ความรักของทั้งสองคนได้ก่อกำเนิดขึ้น จูดี้เข้ามาชื่นชม และบอกว่าโซฟีทำงานได้ดีมาก เธออธิบายว่าพ่อแม่ของชายที่ตกน้ำไป จ่ายเงินจำนวนมากเพื่อให้เขาได้แต่งงานกับผู้หญิงที่อ่านหนังสืออยู่ พวกเขาต้องการทำให้มันเหมือนกับว่าเป็นโชคชะตา มากกว่าการบังคับของพ่อแม่ พอลที่กำลังงง ถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น จูดี้อธิบายว่าโซฟีเป็นผู้ทำนาย เธอจึงมีความสามารถในการอ่านความคิดของคนอื่น จูดี้เริ่มอธิบายถึงความจริงของบริษัท พนักงานทั้งหมดของที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีพลังเวทมนต์ งานของพวกเขาคือการใช้พลังพวกนั้นให้บริการลูกค้าเพื่อแลกกับเงิน และถึงแม้โซฟีจะเป็นแค่พนักงานใหม่ แต่ระดับของเธอกับพอลนั้นก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พอลต้องมานั่งกินแซนด์วิชคนเดียวแบบเหงาๆที่ออฟฟิศ มีเศษขนมปังตกลงไปที่แผนที่ และเมื่อเขาปัดมันออก จู่ๆพอลก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่แปลกๆ เขาเริ่มขยับมือไปมาเหนือแผนที่ เวลเข้ามาและบอกให้พอลมองตรงไปที่ข้างหน้า และตั้งสมาธิระหว่างที่สัมผัสมัน กระแสไฟฟ้าบางอย่างสะท้อนกลับมาที่มือของพอล เวลบอกว่านั่นคือสถานที่ที่มีแร่บ็อกไซต์อยู่ ดูเหมือนว่าพลังของพอลคือการตรวจจับตำแหน่งของวัตถุที่กำลังหา เวลพาพอลไปที่ออฟฟิศของเขา ตอนนี้บริษัทกำลังต่อสู้อย่างหนักเพื่อความอยู่รอด พวกเขาต้องการคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนมัน และเวลก็คิดว่าพอลคือคนคนนั้น เวลบอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกที่พอลถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่ที่ยังเด็กได้ดี พ่อเขาที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ ก็ได้ทำสัญญาเพื่อทำให้เขาควบคุมเวลได้ตลอดไป เวลรู้ดีว่าพอลต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง เขาจึงได้มอบหมายงานที่สำคัญที่สุดให้กับพอล งานของเขาคือการตามหาประตูที่จะเชื่อมไปยังที่ไหนก็ได้ มันถูกซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในบริษัทแห่งนี้ เขาจะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ พอลพยายามถามถึงข้อมูล แต่เวลก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็รู้เอง พอลเริ่มค้นหาประตูนั้นในทุกซอกทุกมุมของบริษัท แวนสปีเข้ามาหาเขา เธอมีผมวิเศษที่สามารถขยับเองได้ แวนสปีพูดกับพอลอย่างเป็นมิตร จู่ๆผมของเธอก็เรียกออกมาเป็นคำว่าจงระวัง ในคืนนั้น ระหว่างที่พอลกำลังนอน จู่ๆคาซิเมียก็โผล่มาที่ปลายเตียง ความสามารถของเขาคือการควบคุมความฝัน คาซิเมียเข้ามาในความฝันเพราะอยากรู้ว่าทำไมเวลถึงได้จ้างคนแบบพอล พอเก็บเรื่องทั้งหมดไว้เป็นความลับ คาซิเมียเริ่มใช้พลังของเขาทำให้ขาของพอลหัก ฟันของพอลค่อยๆถูกดึงออกมาทีละซี่ หูของเขาถูกทำให้ใหญ่ จนได้ยินเสียงทุกอย่างจนแทบจะรับไม่ไหว พอลยอมรับความจริงออกไปในที่สุด คาซิเมียบอกว่าประตูนั่นมันสามารถเปิดไปได้แม้กระทั่งในโลกแห่งความตาย เขาทำให้พอลหลับไปหลังรู้ความจริง เช้าวันต่อมา โซฟีมาที่บริษัท และได้เจอกับโรซี่ที่กำลังจูบกับแม็กเย็บกระดาษ พอลเองก็มาถึง และเริ่มการตามหาประตูนั้นต่อในทันที เขามาเจอเข้ากับคำว่า ธนาคารแห่งความตายที่ถูกเรียงไว้ด้วยลูกแม็ก พอลค่อยๆตามลูกศรนั้นไป เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างบนผนัง พอมาถึงห้องที่มีป้ายแปะอยู่ ว่าสำหรับกอบลินเท่านั้น พอเปิดประตูนั้น และพบว่ามันก็เป็นแค่ห้องเก็บของธรรมดาธรรมดา แต่ก่อนที่จะได้สำรวจห้องนั้น แทนเนอร์ก็เข้ามาและไล่ให้พอลรีบออกไป เขาบอกว่าพอลควรจะรีบลาออก ก่อนที่จะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ทางด้านของโซฟี เธอได้กลายมาเป็นผู้ช่วยของจูดี้ โซฟีพบว่ามือประหลาดพวกนั้นแท้จริงแล้วก็คือกอบลิน พวกมันทำงานให้กับเหล่าพ่อมดแม่มดมานานแสนนาน สำหรับภารกิจในวันนี้ จูดี้ได้สั่งให้โซฟีเอาไปตามหาสุนัขที่หายไปติดเอาไว้ พวกเขาจะทำให้เจ้าของสุนัขตัวนี้ ได้เจอกับลูกพี่ลูกน้องที่แยกกันไปเมื่อนานมาแล้ว หมาตัวนั้นคือหมาตัวเดียวกับที่ขโมยผ้าพันคอของพอลไปในตอนต้นเรื่อง เรื่องตัดกลับไปที่พอลเขายังคงตามหาประตูนั้นต่อไป พอกลับมาที่ออฟฟิศ เขาได้เจอกับแทนเนอร์ที่กำลังคุยกับโซฟี หลังเลิกงาน จู่ๆ โซฟีก็หยิบชะเอมขึ้นมากิน ทั้งๆที่เธอก็บอกว่าตัวเองเกลียดมันแบบสุดๆ พอพาโซฟีไปที่ผับเพื่อดื่ม ทั้งสองเริ่มที่จะพูดคุย และโอ้อวดถึงความสามารถของกันและกัน เช้าวันต่อมา พอบังเอิญมาเจอเข้ากับคาซิเมีย ระหว่างที่กำลังไปที่ออฟฟิศ แต่เขากลับทำเหมือนกับว่าเพิ่งเคยเจอกับพอลเป็นครั้งแรก พอขึ้นบันไดและได้เจอเข้ากับมอนตี้อีกครั้ง มอนตี้สารภาพว่าเขาตั้งใจเข้าไปหาพอลในวันนั้น เพื่อให้เขาได้มาสัมภาษณ์งานที่บริษัทนี้ กลายเป็นว่าที่นี่ไม่ใช่บริษัทที่พอลสมัครไว้ตั้งแต่แรก พอลเดินต่อมาเรื่อยๆ เขาเข้าไปสำรวจในห้องเก็บของของพวกกอบลินดูอีกครั้ง ปรากฏว่าของที่อยู่ในห้องนั้นล้วนแล้วแต่เป็นภาพลวงตา เขาทะลุผ่านเข้ามาในอีกห้องที่เต็มไปด้วยของแปลกๆ พอมาเจอเข้ากับแม็กเย็บกระดาษที่วางอยู่บนพื้น เขาพยายามที่จะหยิบมัน แต่พลังงานบางอย่างกลับผลักตัวพอออกไป พอใช้พลังของเขาจนได้พบเข้ากับวิญญาณของกอบลินตัวหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่ในแม็กเย็บกระดาษนั้น มันชี้บอกทางไปต่อกับพอก่อนที่จะหายไป พอลใช้พลังของเขาสัมผัสมาเรื่อยๆจนได้เจอกับประตูไปที่ไหนก็ได้ที่ซ่อนอยู่ในที่สุด เขาเข้าไปในนั้น ประตูเปลี่ยนไปเป็นผ้าเช็ดตัวในทันที พอมาโผล่ที่ด้านหน้าออฟฟิศของเวล เขากำลังพูดถึงพ่อของพอลที่หายตัวไปกับอดีตเจ้าของบริษัทเรื่องได้เผยว่าเวลกำลังขายวิญญาณของพวกมนุษย์ เขาใช้พนักงานของบริษัทเป็นตัวทดลอง คนที่ถูกขายวิญญาณจะสูญเสียความรู้สึก และตัวของตัวเองไปทีละน้อย และเป้าหมายตอนนี้ก็คือโซฟี นั่นอธิบายได้ถึงเหตุผลที่โซฟีดูมีท่าทีที่แปลกไป พอลคิดได้ว่าเขาต้องรีบซ่อนประตูไปที่ไหนก็ได้ที่เขาพบ พอลพยายามที่จะใช้มันแต่ก็ไม่ได้ผล เขาอ่านคู่มือการใช้ที่ติดอยู่ พอลจะต้องไล่คาถา และนึกถึงสถานที่ที่ต้องการจะไป เขาทดสอบโดยการนึกถึงซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนที่จะไล่คาถา มันได้ผล พอมาโผล่ที่ตู้แช่แข็งของซูเปอร์มาร์เก็ต เขารีบหยิบผ้าเช็ดตัวนั้นมา และกลับไปที่บริษัท พอมาเจอเข้ากับแวนสปีโดยบังเอิญ เธอบอกให้เขามาหาเธอทันทีที่รู้อะไร พอรีบกลับไปที่ออฟฟิศของเขา พอรีบถอดป้ายพนักงานของโซฟี ที่จริงๆ แล้วเป็นเครื่องติดตามโยนทิ้งไป เขาบอกความจริงทั้งหมดกับเธอ พอท่องคาถาก่อนที่จะเปิดประตู มันพาเขามายังสถานที่ที่แปลกประหลาด โซฟีได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือจากใครบางคน พอรีบพาโซฟีกลับออกมา เขาลืมนึกสถานที่ที่จะไป ก่อนท่องคาถาเลยหลุดไปที่นั่น พอใช้พลังของประตูนั้นกลับไปยังห้องของตัวเอง นั่นทำให้โซฟีประหลาดใจมาก พวกเขาใช้ประตูนั้นเพื่อเดินทางไปยังที่ต่างๆ ทั้งอียิปต์ขั้วโลก หรือแม้แต่ไปดูแสงเหนือ โซฟีได้เห็นลูกพี่ลูกน้องที่ได้มาเจอกันอีกครั้งเพราะพลังของเธอ นั่นทำให้โซฟีรู้สึกมีความสุข พอลกับโซฟีมาจะใช้พลังของประตูในการไปยังสถานที่ต่างๆด้วยกัน พอลสารภาพรักกับโซฟีในที่สุด โซฟีก็บอกว่าเธอเองก็ชอบพอล แต่พอเธอเซ็นสัญญาขายวิญญาณไปแล้ว เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่านั่นคือความรู้สึกจริงๆของเธอหรือเปล่า พอลตั้งใจที่จะทำลายสัญญานั้นเพื่อปลดปล่อยโซฟี เขาซ่อนประตูไปที่ไหนก็ได้ทันก่อนที่แทนเดอร์จะเข้ามา แต่แทนเดอร์กลับสังเกตเห็นถึงทรายบนพื้นและเสื้อของพอล เขารู้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น แทนเดอร์เตือนให้พอลคืนประตูนั่นและรีบออกจากบริษัทนี้ไปให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะเกิดเรื่องเลวร้าย พอลกับโซฟีปรึกษากันว่าพวกเขาควรจะทำยังไงกันต่อไป ในคืนนั้น ทั้งสองได้แอบกลับเข้าไปที่บริษัทอีกครั้งในตอนกลางดึก โดยประตูไปที่ไหนก็ได้ พวกเขามาถึงห้องพิมพ์เอกสาร สัญญามากมายถูกพิมพ์ออกมา มันคือสัญญาการสมัครฟิตเนส สัญญาเช่า และอื่นๆ ปรากฏว่าเวลแอบซ่อนสัญญาขายวิญญาณเอาไว้ ในสัญญาอื่นๆ มากมาย เพื่อให้คนทั่วไปเซ็นโดยไม่รู้ตัว เสียงบางอย่างดังขึ้น พอมองไปเห็นแม็กเย็บกระดาษที่อยู่บนพื้น มันนำทางพวกเขาไปยังห้องแผนที่ มีกระดาษปลิวว่อนพร้อมกับไฟที่ลุกโชน สิ่งมีชีวิตบางอย่างที่พวกเขามองไม่เห็นกำลังกินพิซซ่าและทำบางอย่าง พอพยายามที่จะใช้ประตู เปิดไปยังออฟฟิศของเวลเพื่อทำลายสัญญาของโซฟี แต่มันกลับพาพวกเขาไปยังธนาคารแห่งความตาย ทั้งสองเดินต่อมาจนได้เจอเข้ากับฝูงกอบลิน พอลกับโซฟีรีบวิ่งหนีด้วยความตกใจแต่ก็สะดุดล้ม แทนเนอร์โผล่ขึ้นมาต่อหน้าทั้งสอง แท้จริงแล้วเขาคือหัวหน้ากอบลินที่แปลงร่างเป็นคน เวลโผล่มาและสั่งให้พวกกอบลินถอยออกไป แทนเนอร์ปฏิเสธ ถ้าไม่มีกอบลิน พวกพ่อมดแม่มดก็ทำอะไรไม่ได้ ดูเหมือนว่าแทนเนอร์จะรู้ถึงแผนการร้ายของเวล และพยายามที่จะหยุดยั้งเขามาตลอด เวลใช้พลังของเขาเปลี่ยนให้พวกกอบลินกลายไปเป็นของใช้ พอลกับโซฟีใช้โอกาสนั้นวิ่งหนีไปผ่านประตูวิเศษ แต่เวลกลับวิ่งมาจับที่ประตูก่อนที่จะปิดมัน กฎของประตูไปที่ไหนก็ได้ คือใครที่จะเป็นคนสุดท้าย จะได้เป็นเจ้าของประตู ตอนนี้เวลได้ครอบครองมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอลกับโซฟีต้องมาติดอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยประตู พวกเขาได้เจอกับพ่อของเวลที่อยู่ที่นั่น เมื่อหนึ่งปีก่อน เวลได้ล่อให้พ่อของเขามาที่นี่ด้วยลูกมังกร ก่อนที่จะขังเขาเอาไว้ พอลจำได้ว่าพ่อของเวลมีสัญญาที่จะทำให้เขาสามารถควบคุมเวลได้อยู่ พ่อของเวลบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะใช้มันได้ สัญญาทุกฉบับจะต้องถูกนำไปฝากที่ธนาคารแห่งความตายก่อนถึงจะมีผล พ่อพยายามเปิดไปยังประตูต่างๆเพื่อหาทางออก พ่อของเวลบอกว่าเขาลองมาหมดแล้ว ทุกประตูมันนำไปสู่ความว่างเปล่า พอลยังคงไม่ยอมแพ้ เขาใช้พลังในการสัมผัสของเขา จนเจอเข้ากับทางออกในที่สุด ทั้งสองรีบตรงกลับมาที่บริษัท พ่อของเวลบอกให้พอลรีบนำสัญญาไปที่ธนาคารแห่งความตาย สัญญามากมายกำลังถูกเหล่ากอบบินนำไปส่งที่ธนาคาร พ่อเขาต่อสู้กับเวล พ่อกับโซฟีพยายามใช้จังหวะนั้นเข้าไปแย่งประตูกลับมา โชคร้ายที่พอถูกพวกกอบลินจับตัวได้ โซฟีใช้พลังของเธอสื่อสารไปยังจูดี้เพื่อขอความช่วยเหลือ พวกกอบลินตามเธอมาได้ทัน โชคดีที่พอเข้ามาช่วยโซฟีเอาไว้ได้ แต่เขาก็ถูกกอบลินจับตัวไปได้อยู่ดี โรซี่มาถึงพร้อมกับแม็กเย็บกระดาษ พ่อของเวลใช้เวทมนต์เพื่อปลดปล่อยกอบลินที่ถูกคุมขังอยู่ในนั้น โรซี่เองก็เป็นกอบลิน กอบลินที่ถูกขังอยู่ในแม็กเย็บกระดาษคือสามีของเธอ เขาคอยช่วยเหลือพอลเพื่อให้เขามาช่วยปลดปล่อยเหล่ากอบลินจากความชั่วร้ายของเวล ทั้งสองคือพ่อแม่ของแทนเนอร์ เวลใช้จังหวะนั้นจัดการกับพ่อของเขา พอลพยายามจะเข้าไปช่วย แต่เวลก็ใช้เวทมนต์พาเขาออกไปได้อย่างง่ายดาย คณะกรรมการคนอื่นๆมาถึง พวกเขาพยายามที่จะหยุดเวล โซฟีถูกจับตัวได้ เวลบอกว่าเขาจะจัดการกับเธอซะ ถ้าพอลไม่ยอมส่งสัญญาของพ่อของเขามา โซฟีสื่อสารทางจิตไปยังพอล เธอบอกว่าเขาสร้างประตูขึ้นมาจากพลังของเขาได้ พอลตั้งสมาธิและเริ่มไล่คาถา ประตูมากมายปรากฏขึ้น พอลสร้างประตูไปสู่ธนาคารแห่งความตายขึ้นมา เขาส่งสัญญาของพ่อของเวลให้กับนายธนาคาร เวลถูกพ่อของเขาควบคุม และผนึกในห้องที่เต็มไปด้วยประตูทันที พ่อของเวลทำลายวิธีใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้ลง จะไม่มีใครที่สามารถเปิดมันได้อีก โซฟีรู้สึกเป็นห่วงพอล แต่เขาก็กลับมาด้วยพลังของตัวเองได้ในที่สุด พอลยื่นสัญญาของโซฟีให้กับเธอ ทุกอย่างจบลงในที่สุด พอลซ่อนประตูไปที่ไหนก็ได้ไว้กับผ้าเช็ดตัวผืนอื่นๆ ต่อมาบอร์ดบริหารได้เสนองานให้กับพอลและโซฟี ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าความรู้สึกที่มีต่อพอลคือของจริง ทั้งสองกุมมือกันเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะจบลงอย่างสวยงาม แต่ว่าตอนนั้นเองแม่บ้านคนหนึ่งกลับเจอเข้ากับผ้าเช็ดตัวที่เป็นประตูไปที่ไหนก็ได้ เธอเผลอท่องคาถาออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอฝาก Netflix ราคาถูกจาก เอ็น เอฟ Theater ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ